สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับฟังเรื่องราวอันขนลุกและลึกลับของคุณแม่ท่านหนึ่ง ที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดความตาย และได้ไปเห็นโลกหลังความตายด้วยตัวท่านเอง เรื่องราวเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2552 และถูกเล่าผ่านลูกชายของเธอ ผู้ที่ภายหลังตัดสินใจละทิ้งอาชีพวิศวกรเครื่องบิน เพื่อบวชถวายเป็นกุศลให้แม่ เรื่องราวนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาและครอบครัว เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับกรรม และผลแห่งการกระทำไปตลอดกาล เมื่อปีพ.ศ. 2552 คุณแม่ป่วยหนักจนต้องเข้า ICU หลายครั้ง หนึ่งในนั้นเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุด เธออยู่ในภาวะโคม่านานถึง 7 วัน คืนนั้นเองวิญญาณของเธอหลุดออกจากร่างโดยที่เธอเองไม่รู้สึกตัว ทันทีที่ลืมตา เธอพบว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้อง ICU อีกต่อไป แต่กลับยืนอยู่กลางสถานที่แปลกประหลาด รอบตัวเป็นป่าทึบ มีแสงสีแดงเรืองรอง และตรงหน้ามียมบาล3ตนยืนมองเธออยู่ ยมบาลเหล่านี้ได้สวมโจงกระเบนสีขาวไม่ใช่ชุดสีแดงเหมือนที่เคยได้ยินจากตำนานแต่โบราณ ท่าทางของพวกเขาไม่ได้ดูน่ากลัว แต่ก็ดูน่าเกรงขาม ไปเที่ยวกันเถอะ หนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้น เสียงของเขาหนักแน่นและก้องกังวาน คุณแม่รู้สึกตัวในทันทีว่ามันไม่ใช่การเที่ยวแบบที่มนุษย์รู้จัก แต่เหมือนกันถูกพาตัวไปสู่ที่ที่หนึ่ง ซึ่งเธอเองก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ เธอพยายามอ้อนวอน ขอเวลา1วัน ขอให้ลูกมาหาก่อนได้ไหม ยมบาลหัวเราะ ถึงลูกจะมาหาแล้ว ยังไงเจ้าก็ต้องไปอยู่ดี ขาดคำ พวกเขาก็หิ้วปีกเธอขึ้น แล้วลากออกไปจากร่าง เธอมองเห็นร่างของตัวเองยังคงนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ในห้อง ICU ได้มีสายระยงระยางเต็มไปหมด หมอและพยาบาลยังคงพยายามช่วยเหลือ แต่เธอไม่มีทางกลับเข้าไปได้ ทันทีที่ถูกหิ้วปีกขึ้นมา ร่างของคุณแม่ถูกลากผ่านเส้นทางลูกรังสีแดง ฝุ่นคละคลุ้งจนแทบมองไม่เห็นทาง เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในโลกที่ไร้กาลเวลา ข้างหน้ามีเพิงเล็กๆ 5-6 ร้าน ตั้งเรียงรายเหมือนร้านขายของข้างถนน กลิ่นอาหารโชยออกมาจากเพิงเหล่านั้น แต่มันไม่ได้มีกลิ่นหอมแบบอาหารมนุษย์ หากแต่เป็นกลิ่นเหม็นสาบเจือปนกับควันไฟ คล้ายกับของเน่า หิวไหม ยมบาลถาม เธอพยักหน้าเล็กน้อย เพราะในความรู้สึกตอนนั้น เธอหิวอย่างบอกไม่ถูก ถ้าหิวก็ไปซื้อสิ เธอมองไปที่เพิงแล้วรู้ทันทีว่าทำไมเธอถึงทำไม่ได้ เธอไม่มีเงินสักบาท ไม่มีแม้แต่กระเป๋าหรือเสื้อผ้า เพราะบัดนี้เธอมาในร่างของวิญญาณ เปล่าเปลือย ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ยมบาลหัวเราะอีกครั้ง เจ้าไม่เคยทำบุญเลยใช่ไหม เธอเงียบ เพราะมันคือความจริง เธอไม่เคยสนใจเรื่องบุญกรรม ไม่เคยทำบุญ ไม่เคยนึกถึงการให้ทาน ไม่เคยสวดมนต์ ในขณะที่หลายคนได้สะสมบุญไว้สำหรับชาติหน้า เธอใช้ชีวิตโดยไม่เคยเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง เมื่อเดินต่อไป เธอก็พบกับฝูงชนมหาศาลยืนเรียงแถวอยู่หน้ากำแพงสูงที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา คนเหล่านี้มีสภาพผอมโซ เปลือยเปล่า และใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ข้างๆกำแพงได้มีกระทะเหล็ก3ใบ ขนาดมหึมา มีสัตว์นรกกำลังดิ้นทุรนทุราย ถูกต้มในน้ำเดือด ทุกครั้งที่มีเสียงร้องโหยหวนดังขึ้นจากกระทะ คุณแม่รู้สึกเหมือนใจจะขาด เธอเหลือบไปเห็นเพื่อนสนิทที่เสียชีวิตไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ยืนอยู่ในแถว ตายไปตั้งนานแล้ว ยังไม่ไปเกิดอีกหรือ เธอถามไป ยัง เพื่อนตอบเสียงเบาหวิว เขาให้รอ ยังไม่ถึงเวลา ขณะที่ยืนรออยู่ตรงนั้น ยมบาลชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า เธอเห็นสถานที่แห่งหนึ่ง สวยงาม สว่างไสวเหนือบันได7ขั้น ยมบาลพูดว่าที่นั่นคือสวรรค์ แล้วสั่งให้เธอนั่งรออยู่ที่ขั้นแรกของบันได เธอนั่งอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครเรียกชื่อเธอ ไม่มีใครพาเธอไปตัดสินกรรม ขณะที่กำลังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็มีฤาษีรูปหนึ่งเดินเข้ามา เขามองเธออย่างสงบ มาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้ เขาพามาเที่ยว ที่นี่ไม่ใช่ที่เที่ยว ฤาษีพูดพลางเอามือตบหลังเธอ ทันใดนั้นเธอรู้สึกเหมือนถูกดูดกลับคืนมาด้วยความเร็วสูง ระหว่างทางกลับ เธอผ่านสถานที่ที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยบ้านเรือน แต่มีเพียงคนตายเท่านั้นที่อาศัยอยู่ พวกเขาไม่ได้ดุหรือน่ากลัว ทุกอย่างดูปกติเหมือนโลกมนุษย์ เพียงแต่พวกเขาไม่มีชีวิต พวกเขายังไม่ถึงเวลาจะไปไหน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง ทันใดนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกแรงมหาศาลดึงกลับไปยังร่างของตนเอง ในโลกมนุษย์ หมอบอกให้ครอบครัวของเธอทำใจ เพราะเธอไม่มีทางรอด ลูกชายของเธอรู้สึกสะเทือนใจ จึงลาออกจากงานวิศวกรเครื่องบินที่ดอนเมือง แล้วบวชเพื่ออุทิศบุญให้แม่ ช่วง3 เดือนของการบวช เขาสามารถทำสมาธิได้อย่างลึกซึ้งและแผ่เมตตาให้แม่ ทันใดนั้น แม่นิมิตเห็นแสงสีขาวสว่างไสวกระจายไปทั่วเหมือนไฟลามทุ่ง และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น คุณแม่ฟื้นขึ้นมาอย่างปกติ แม้หมอจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ นี่คือพลังแห่งบุญและกรรมที่แท้จริง หลังจากที่แม่ฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ญาติพี่น้องก็ต่างตกตะลึง เพราะก่อนหน้านี้หมอยังบอกว่าไม่มีทางรอด ทุกคนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ บางคนก็บอกว่าเป็นปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อแม่กลับบ้านได้ เธอก็เล่าเรื่องราวที่พบเจอในภพวิญญาณให้กับทุกคนฟัง และสิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือเรื่องของหมู่บ้านคนตาย แม่เล่าว่าแม่เห็นบ้านของพ่อ เห็นบ้านของญาติที่เสียไปแล้วหลายสิบปี ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แม่เล่าพร้อมกับน้ำเสียงที่ยังเต็มไปด้วยความประหลาดใจ พวกเขาไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ที่บ้านเดิมของพวกเขา เพียงแต่ไม่มีใครในโลกมนุษย์มองเห็น ญาติที่นั่งฟังอยู่ถึงกับสะดุ้ง บางคนเริ่มน้ำตาคลอ เพราะเมื่อลองไล่ชื่อคนที่แม่บอกมาทุกคนล้วนเสียชีวิตไปนานแล้ว แต่ถ้าเป็นอย่างที่แม่พูดจริงๆ พวกเขาก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปเกิดใหม่ พวกเขาบอกว่าต้องรอ แม่พึมพำเหมือนรอคิว รอเวลาที่ยมบาลตัดสินใจให้ไปไหนต่อ หลังจากรอดชีวิตกลับมาแม่เริ่มเปลี่ยนความคิด ก่อนหน้านี้ไม่เคยเชื่อเรื่องบุญกรรม ไม่เคยใส่ใจเรื่องการทำบุญ แต่พอไปเห็นกับตาถึงได้รู้ว่าทำไมเขาถึงบอกกันว่าให้สะสมบุญ เธอคิดถึงช่วงเวลาที่เดินผ่านเพิงขายอาหารในแดนนรก ที่แม้แต่จะซื้ออาหารก็ทำไม่ได้ เพราะเธอไม่มีบุญเก่าติดตัวไปเลย เราต้องทำบุญไว้ให้ตัวเอง เพราะตอนตายไปไม่มีใครช่วยเราได้ ไม่มีเงิน ไม่มีของกิน มีแต่บุญที่เคยทำมาเท่านั้น นับแต่นั้นมาแม่เปลี่ยนเป็นคนละคน เธอเริ่มทำบุญใส่บาตรฟังธรรม และสวดมนต์ทุกวัน เมื่อก่อนเธออาจจะไม่เคยคิดถึงเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อได้ไปเห็นด้วยตา เธอก็ไม่กล้าปล่อยชีวิตให้ผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ แม่ก็มีอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ และเธอยังคงยืนยันคำเดิมว่า ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่พอไปเห็นด้วยตัวเอง ถึงได้รู้ว่ามันมีจริง หากท่านผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวลี้ลับพิศวง อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ